เจทียิ้มหน่อย พี่เอมี่ พลลี่ พลลี่ พลลี่สวัสดีค่ะพลลี่ ไอลิตาไม่อยู่ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่หูรีอานะครับผมวันนี้เรามากันที่บริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ TP Skin นะครับผมโดยลุงพลป้าแตนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ภายในงานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ทำไมสาธุแม่นจังอดิศร เอ้า
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยลมหนาวพัดมาหอมดอกจำปาไม่มีนะครับ มา เอิ่ม
ของพี่โซ่พี่โซ่
พระเอกสามสลึงก็มาพระเอกสามสลึงบ่าวนกกกอก เปิดเลยครับ เราจะได้ไม่หลอกกัน โอ้ยโล่งโล่ง
พี่โซ่พี่โซ่พี่โซ่
นักสู้นักสู้โอ้แสดงแอบดูแล้วนักสู้บอกไม่มีครับมีแต่เส้น <laughs> มาใครอีกลุงจิม
ลุงเยี่ยมลุงเยี่ยมดูก่อน
เผื่อมีที่คนที่สี่เด้แอดมินเขาแกล้งพวกเจ้าเด้แอดมินมีสี่คนคนอาบน้ำก็จะใช่แล้วลุงจิม
แม่
เอาโล่ง สรุปมีใครบ้างครับ
ช่างพง อดิศร
ก็ งานนี้ก็นุ่งน้อยห่มน้อยอยู่แล้วงานนี้
จับความโม่เพลงไหนครับในที่หนึ่ง
แก้ผ้าอาบน้ำวันนี้ ตรงไหนถ้ามันจะติดเหลืองไม่ต้องถ่ายเด้อ
ขาวอวบขาวอวบ
เผื่อมันแป้นออกมาครับ
ขาวอวบตุมตาม
ถ้าเกิดว่าถ่ายติดหำก็เซ็นเซอร์หน่อยเด้อ
เดี๋ยวเรามาประจำการกันนะครับผม ว่า ลุงพลจะมา เปิดตัวผลิตภัณฑ์โดยการอาบน้ำนะครับ ร่วมกับพี่อดิศรนะครับ ตูมตามแล้วก็พี่ช่างพงนะครับผม <laughs> นี่นะครับ คู่หูรีอาก็ โล่งนะโล่งนะโล่งนะ เป็นไงบ้างครับ
รอดครับ
รอดใช่ไหม
รอดครับผม
โปรที่ปริ้นไว้ในกระเป๋าเรามาแล้วก็
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
เดี๋ยว จัดหักให้หมดเลย
รอดรอดเดี๋ยวพาไปดูสระ
ไป
พาไปดูสระก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับเตรียมสระเอาไว้
อันนี้เป็นก็คือมาให้ป้าก่อนนะคะวันนี้เรามีโปรนะคะ
ว้าว สระว่ายน้ำ
เตรียมพร้อมมากเลย
ไม่งั้นหลุดนะ ไปไหนกันแล้วอ่ะช่าง
ปริ้นมาปริ้น
สุดยอดมากครับผม
ใช่ถูกต้องครับโชคดีมากๆโอ้ยโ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 ย
อย่าลืมฝากช่องเลยนะครับอดิศรแฟมิลี่
ครับนะฝากไปกดให้กำลังใจพี่อดิศรเพราะว่า
ครับผม
ตอนนี้จะต้องเปลือยนะครับนะมีท่อนบนให้ท่อนล่างไม่มี
โชว์พุงได้ไหมฮะ มีแต่พุงนะฮะช่วงนี้
นะฮะ
หนึ่งในผู้โชคดี
ใช่ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วย
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่นะครับตอนจับนะ
อยู่ยังไงไม่รู้ เหมือนแบบว่าโดนสายตาจับจ้องออกทั่วโลก
ได้นะ
สนใจไหมครับหัวหน้า
ไม่รับโอนสิทธิ์นะครับ
ยอกยาว
สนใจลงไปรับหนึ่งแล้วลงสระไปแทนไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้ผู้หญิงลง
อ้าวโทรหาไอ้ต้นอา
เอาเราเมื่ออุบลแล้วมาบ่ท่าน ขับรถหาชั่วโมงยังสิฮอดเราอาจจะบ่ท่านเวลาแล้ว
จะเป็นผู้โชคดีอยากโอนให้ไปช่องต้นอ้อลุงพลนะฮะ จะจำภาพวันนี้ไว้นะครับก่อนปีใหม่นะ
ครับผม โดนแน่แน่
โดนแน่ๆนะฮะ
ว้าว
ไม่เป็นไร
ไม่ได้กูอ่ะไม่ได้
ดูดูดู โอ้ยทำไมโชคดีจังเลย
โปรนะคะจัดได้นะคะ
โอ้ตูมตามได้โชคหลายชั้นมากเลยเนี่ย
จะเป็นช่องไหนเบอร์ช่องไหนนะคะ
มาฟังโปรจากป้านะครับ
คือสั่งกับแอดมินแล้วแจ้งด้วยว่า แอดมินจะถามว่าให้ช่องไหนคะค่าคอมมิชชั่นให้ลูกค้าหรือให้ FC แจ้งเลยนะคะว่าจะให้ช่องเสือบ้าง ช่องตูมตามบ้างช่องคู่หูซูตาบ้างช่องเมเดย์บ้างช่อง อะไรบ้างหลายบ้าง
หลายครับหลาย
ช่องนกกกอกช่องโกโก้ไลท์ ช่องไทยชาแนลช่อง เสือพาไป ช่อง ครูชื่อช่องอะไรนะครูอ่ะ
แถมฟรี1 ขวด
โอ้ซื้อจากคุณย่าเดี๋ยวเขาจะที่เดียวแม่ครูสมจิตกกตูมค่ะว่ากัน ยาย
เบอร์ติดต่อ
สหายลุงพลนะคะ
092
ป้าบอกเบอร์หน่อยฮะ
บอกเบอร์ครับ
บอกเบอร์นะคะเบอร์ 0927947526 แล้วก็ติดต่อ กับยูทูบเบอร์ในไลฟ์สดก็ได้นะคะตามยอดได้เลยนะจ๊ะให้ยูทูบเบอร์ถ้า FC สั่งผ่านไลฟ์สดนะยูทูบเบอร์ก็นำยอดมาให้แอดมินเหมือนทุกครั้งได้นะจ๊ะ มีโปรนะจ๊ะ
โปร
โปร10แถม1วันนี้นะ10แถม1คือโปรหนักหน่อยจะเป็นโปร10นะจ๊ะแต่ว่าโปรเจลเนี่ย4ขวด 1,000นะจ๊ะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะทุกคน เอาผสมผสานก็ได้ขอให้ครบ4ขวดจะเจลล้างหน้า2ขวดหรือเจลอาบน้ำ2ขวดก็ 1,000 เท่ากันนะคะวันนี้ป้าจัดไปนะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยนะเนี่ยมันจะพอกันเหรอเติมน้ำให้หน่อยสิเนี่ย
เติมน้ำอีก
เติมเลย
ยังเติมอยู่ครับ
เติมอยู่ใช่ไหม
เผื่อตูมตามลงไงป้าตูมตามลงก็เต็มพอดี
ดาราอีก2คนลงแจ้งมาพิเศษ
<laughs>
พิเศษมากวันเนี้ย
ตูมตามกับพี่นาทีก็เต็มพอดีครับน้ำ
ตัวอยู่ในห้องอยู่ตอนนี้พิเศษอยู่2คน
มาแล้วมาแล้ว นึกว่าหายไปทำอะไรตั้งนานนะครับ โอ้ยไปแต่งสวยนี่เองนะ
ได้หัวโปก
เจทีเจที
เจ๊น่ารักอ่ะ เจ๊สวยมาก
โอ้ยหัวโปก
หัวโปก
หัวโปก
อีหัวโปก
หัวโปก
เจเอ็ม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 
มี่เอมมี่เอมมี่
เอมมี่เอมมี่
เอมมี่สวยกว่าใครเลยนะเอมมี่นะ
เอมมี่ยิ้มหน่อยเอมมี่ยิ้มหน่อย
ตีนาตีนาตีนา
เจทีเจที
เจ๊ทียิ้มหน่อย
เจทียิ้มหน่อย
เธอเขินนะเนี่ยเธอเขิน
เขินมาก
ย่อลึกๆย่อลึกๆย่อลึกๆ
เอมมี่ เอมมี่ เอมมี่เรียกเอมมี่ให้หน่อย
เอมมี่เอมมี่มาหน่อยมาหน่อย
เอมมี่เอมมี่
เอมมี่
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้ยังไง
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
พลลี่พลลี่
เรียกพลลี่มา
เรียกพลลี่หน่อยค่ะ
เร็วๆเรียกพลลี่
หันหน้าหน่อย
พลลี่พลลี่
พลลี่ พลลี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วย
พลลี่สวัสดีค่ะพลลี่
อันนี้พลลี่นะคะ
นี่พลลี่นะครับ พลลี่พลลี่
โอ้ยสนุกสนานกันนะฮะวันนี้นะครับ
พลลี่ก็เพิ่งค้นพบตัวเอง
ใช่
เราก็เป็นทีมเดียวกันแล้วนะคะ
โอ้ย
ล้างหน้าเรียบร้อย
นี่
เจลล้างหน้าทีพีสกินนะคะ ใครสั่ง1ขวดนะคะ1ขวด259 บาท
นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ
มีโปร
เอมมี่น่ารัก
งานนี้ขอเสียงหัวเราะนะครับ
4ขวด
โอ้ยโอ้ยเอมมี่หน้าใสเลยพี่
เจลล้างหน้า4ขวดหรือว่าเจลอาบน้ำ4ขวดหรือว่าเจลล้างหน้า2ขวด
คนลี่ล้างออกแล้วคนลี่ล้างออก
2ขวดก็4ขวดก็1,000 บาทเหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้เท่านั้น
ต้องบอกว่าอินมากอินกับบทบาทนี้
เจ๊เบียร์
นะครับ
ขอเพลงกาได้ไหม เมื่อคืนกา KOOHOOSOOTAR เพลงกาได้ไหม
เราอยู่ด้านหลังตลอดเลย
โอ้ย
ลูกปิดนกหน่อยว่าสั่นว่า
เดี๋ยวเพื่อนลงใส่แล้วก็หันมา
ปิดอยู่
คนลี่ก็น่ารัก
คนลี่ก็น่ารัก
จะให้ปิดคือกัน
อันนี้พงซี่ อันนี้พงซี่
อันนี้
พอลลี่เหรอฮะ
ตูมี่
ตูมี่ อันนี้ตูมี่
วันนี้
อันนี้อาดิซี่
อันนี้
ปิดได้เลย
เอกกี้เอกกี้
เอกกี้
เอกกี้เอกกี้
เตรียมตัว ลงได้ลงได้
อ้าวถึงเวลา
มาลงทั้งที
เขาบอกให้น้องลิต้าไปลงด้วย
ว้ายลิต้าไม่อยู่
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคนที่หนึ่ง
โอ้เอาเดี๋ยว
คนลี่ลงไปแล้ว
สร้างตกน้ำหมูตกน้ำมาใช้กับพี่น้องเลย
โอ้ยไม่ต้องบอกว่าเสียทรงมาก
หามเยี่ยวใส่น้ำโอ้ยอาบแดดพ่อโอ้โห จัดไปค่ะทุกคน โอ้โห
ทุกตาม ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เบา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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
พี่น้องน้ำเบิดแล้วน้ำเบิด เอาเจลเจลเจล
เจลอาบน้ำเจลอาบน้ำ
เปียกก่อน
ช่วงจังหวะที่จะ
โอ้โห
จะเปลี่ยนเกม
ย
หมุนหมุนหมุน
ผู้ใหญ่ชิดแกไปไหนอ่ะ
นั่นแต่ว่าเหมือนแก
หมุนหมุน หมุนไม่ได้หมุนข้าง
ตื่น
ใส่อะไรอยู่ใน
เดียว
ตื่น
กระเป๋า
ตื่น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 
กุญแจรถ
ไปประสานแกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุน
แล้วแกจะได้
โอ้ย
ให้เป็นหมุนให้เป็น
ของ
นาทีนี้นะขอเสียงหัวเราะมารัวๆนะ
หมุน เปิดนะ มานี่
จะไม่ได้บอกแก
ฮะคนละสามหัวเราะนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้
เออหมุนอะไรล่ะไม่ใช่นี่เองโอเค
สปายเข้าไปขอยืมอะไรในกระเป๋าแกก่อน
เจ้านี่เนาะ
แต่ว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยแกจะระวังตัวไง
โอ้โห
อ๋อโอเคเราต้องวาง
ผู้ใดฟ้องก็หลายแสดงว่ากี่ไข่หลายแล้วพี่น้องเด้อ
ต้องวางแผนว่าแยบยล
ถ้างั้นต้องไปแล้วล่ะ
เอาก็ไม่รู้อะไรอยู่ในกระเป๋าแก
โอ้ยหอมเป็นหอมบาดเดียวขนาด
อนามัย
ลมพัดมากคนหมักหนาวลมยวบยวบ
นี่ครับก็ชมบรรยากาศการ อาบน้ำ
บรรยากาศก็นะอยู่ในสวนกล้วยนะฮะ บรรยากาศอยู่ในสวนกล้วยบ้านลุงพลนี่เองนะฮะ
อาบน้ำนะครับสาธิตเจลอาบน้ำที่
วันนี้นะคะหนาวหนาวนี่อันนี้อากาศหนาวแล้วเนี่ย อากาศหนาวนะแต่เราให้ลงอาบน้ำ วันนี้นะคะเจลอาบน้ำนะคะเจลอาบน้ำปกติขายนะคะที่ขวดละ299 บาท ขวดละ299 บาทนะคะเจลอาบน้ำขวดละ259 บาท พิเศษโปรวันนี้นะคะโปรวันนี้
เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับด้วย
เจลล้างหน้าหรือเจลอาบน้ำนะคะอย่างใดก็ได้นะคะ4 ขวด 1,000 บาทค่ะ4 ขวด 1,000 บาท สนใจสั่งผ่านยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะ
ที่โป่งที่โป่งที่โป่ง
หรือนะคะโอ้โห มาตีพ่อตีพ่อในบาทนี้
ที่โป่งที่โป่งที่โป่ง
จะให้น้ำเข้าปากเด้อมันสิเข้ม
สั่งเลยค่ะสั่งเลยต้นอ้อปักหมุดเบอร์สั่งผลิตภัณฑ์ให้แล้วนะโทรเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ
ตรงนี้ไม่น่าตีขึ้นนะ
มีโปรเจลลดด้วยนะคะแถมฟรีด้วยนะคะสั่ง10 ขวดแถมฟรี 1 ขวดนะคะ
เจทีไม่น่าตีขึ้นนะ
ใครมีผ้าถุงก็ตีโป่งได้นะพี่น้อง ผ้าถุงก็ตีโป่งได้เลย
ขวดจากปกติราคา 4,900 บาทเนาะ
อุ้ยสุดยอด ครับ หนาวเด้อหนาวเด้อปากแหลปากดำเมื่อแล้ว
ตอนนี้10 ขวดแถม1นะคะลดเหลือนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
หานุ่มไหม
2,500 นะจ๊ะสั่งผลิตภัณฑ์เลยค่ะต้นอ้อปักหมุดเบอร์สั่งผลิตภัณฑ์ให้แล้วนะจ๊ะ
หานุ่มมาถามความรู้สึกหน่อย ถามความรู้สึกหน่อยลุงเป็นไง
หนาวหนาว
สนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะครับของคุณแสนแล้วก็
เลยอะอาบน้ำวันนี้หนาวมากอ่ะ
แบรนด์นะครับที่อยู่ที่กกอกนะครับ
บ่เป็นหยังไม่รอด
กลัวไม่ดูด
ถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะเลย ลมมาขนลุกขนพอง
ตอนนี้ปากสั่นกันหมดแล้วครับเพื่อนๆปากสั่นแล้ว
เอาให้ทุกมุมให้ทุกมุม ให้ทุกมุมให้ทุกมุม
นุ้ยถ่ายรูปไม่ทันเลยว่ะ
บอกตรงๆที่ตอนคนแซ่น้ำตอนนี้แหละอีนิ่มเมื่อแล้วทั้งเทิงกะแลทั้งไตจะแลเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะสั้นแล้วบ่ ห่านว่าตัว สั่นแล้วหดหมดแล้วหดหมดแล้ว โอ้ยหอมด้วย
บรรยากาศการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับผมเรียวมากๆเรียวมากๆนะครับผม
พ่อแม่พี่น้องเลยมาเบิ่งเด้อบานนี่ สั่งตกมันลงน้ำบึมบั่มบึมบั่ม
ลุงพลนะครับนำทีม
ขี่ไข่ออกเลย
ยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะฮะ อาบน้ำนะครับผมแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์กันให้เห็นเลยนะครับผมครีมหอมมากนะครับผม เจลพูดผิดเจลอาบน้ำหอมมากนะครับผม
เขาบอกว่าอย่าทำเด้อสั่นไม่ดี
เป็นปรากฏการณ์ที่
เข้ม
แม่ถือว่าเปิดตัวผลิตภัณฑ์ได้ เรียวแล้วก็แจ๋วมากๆเลยนะครับผม
ถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะเลย ลมมาขนลุกขนพอง
ตอนนี้ปากสั่นกันหมดแล้วครับทุกท่านปากสั่นแล้ว
เอาให้ทุกมุมให้ทุกมุม ให้ทุกมุมให้ทุกมุม
นุ้ยถ่ายรูปไม่ทันเลยว่ะ
บอกต้องตองที่ตอนคนแซ่น้ำตอนนี้แหละอีบิ่มมาแล้วทั้งเทิงกะแลทั้งไตกะแลค่ะว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะสั่นแล้วบ่ ห่านว่าตัว สั่นแล้วหดหมดแล้วหดหมดแล้ว เออเออ ได้เฟลเลย
เนี่ยอดิศรนะครับนะสนับสนุนช่อง
ระวังผ้าหลุดนะระวังผ้าหลุดด้วยครับ
อดิศรแฟมิลี่นะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่า TP นะครับในช่องพี่อดิศรได้เลย นะครับซื้อในช่องลุงตูมตามแฟมิลี่นะครับนะสั่งซื้อในช่องลุงช่างพง
มายามถือกล้อง ลงช่องยูทูบคือเขา
นะครับ นะ จ่าเอ็มนะครับ เจทีนะครับเจที นะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ก็เห็นเป็นเงา
แอดหัวเราะเจ็บท้องเลยจ้า
คลิปใด
เฮ้ย
ปล่อยไปซึมเศร้า กล้องมันเก่าเก็บจากข้อไก่
มายาวยาวยาว
ยืนบ่มุมนาแลง ยังจีนังแห่ง เศร้าแลงนอนเฝ้ากองไฟ คลิปไปแล้วก็แล้วบ่มีแวว FC ส่งใจ ได้แต่นั่งนอนทำใจ รอรางวัลใหญ่ จากความปราณี แม่โสระพี
มาเอ้าเอ้าเอ้า
งวดนี้สามตัวเน้นๆที่พากันเล่น เน้นๆตัวดับตัวดี
คนนี้เอาจริงจังมากกะว่าอาบรอบนี้แล้วเย็นไม่ต้องอาบแล้ว
เรียบร้อย
นะครับ
แม่เมตตา
อาบรอบนี้แล้วก็เคลมไปได้อีก3
จะพากันเย้ยทีวี
วัน
ซื้อกล้องทำคลิปดีๆให้ทีวีอายนวลแผ่นดิน ไทยบ้านนอกเด้ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนโก งวดนี้สามโต จะโชว์กล้องใหม่หากิน เลิกยำหนังแห่ง เศร้าแลงจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เมเดแดนเนอร์โสพิน เชิญเธอมาดิ้นท่าเต่างอยแก้บน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม โอ้ทั้งขำทั้งฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคู่หูรีอาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม